สวัสดีครับพี่น้องเอาคืออย่าเปิดแฟลช
สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงเด้อกำลังอ่อมหอยตอนนี้นะแต่ว่าตอนนั้นก็ ป่นกบหน่อยใหญ่ ป่นกบ ป่นปู ไปรอเลยค่ะ นี่เอาอ่อมหอยก่อน หลายเมนูได้ไหมนะ
มื้อนี้สิเฮ็ดกับข้าวลงใส่บาตรมื้ออื่นเนาะ
อืม
เฮ็ดกับข้าวลงวัดพรุ่งนี้เช้านะคะ
ไปกินหาด้วย
สบายค่ะ
หอยน่ะบ่ได้ยาก ตก ตกเก็ดแล้วแม่น สุกเลยเรื่อยเลย
ทานยังไงเปิด
อะไรไง
หมอมันได้มารับพนักงานทำบ่
ถามค่ะ
เท่าใด
หมื่นกว่ามันว่า
สองหมื่นแล้ว
หมื่นกว่าสองผัวเมีย
ไปไปกินข้าวต่อ
ซื้อนู่นนี่นั่นแหน่ก็ เหลือหลายเติบอยู่มันว่า มาเฮ็ดบัตรให้เมียมันว่า
อืม
หนูก็เลยว่าให้แม่เฒ่ามึงพาแล่นโลดกูบ่แล่นให้เด้อ
ไปเลย
ฮะ
ไปกินข้าว
สวัสดีพี่น้องกินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย ที่เศร้าหา ที่เศร้า หา นี่จ้า ที่เศร้าหาถึงโมงสิบสองค่ะ
แฮม
แรมสิบสองค่ะ
ตกลงสิให้กล้องเบิ่งอาหารหรือให้เบิ่งหนังหนามึง
โอ้ยอาหารเราวันนี้นะคะ ป่นกบป่นกระปูพี่น้องเอ้ยกินกับผักซี ซี
ป่นกับป่นกับปูแซ่บแซ่บ มันนี่สูบดอกซังแต่มื้อเช้า
ขออนุญาตค่ะ หัวหมุน <laughs> หัวหมุนนะพี่น้องอาทิตย์
เฮ็ดกินให้หลานกิน
เฮ็ดกินให้ร้านกินร้านกินให้ร้านเฮ็ดกินบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
ล่าสุดหลานก็บ่ได้หดบักพริก
โอ้ยน้ำใส่มื้อเช้านี่เขาลากสายยางนี่ไปแล้วก็ไปโหดโอ้ยสองสองบ่อน
คือสิเซาลมแล้วแหละท่านผู้ชม
มันมีมือสุดท้ายเออมืออื่น
อืม
มืออื่นมือสุดท้ายของงาน ข้ามมาเมื่อคืนก็บ่ได้ร่วมได้ มีทำเล็กน้อยยังบ่แห้ง
แซ่บแซ่บแซ่บค่ะ
พี่น้องยามนี้บ่มีแมงวันเนาะ
ลมมันผัดนี่เบิดบ่อะแกงหอยจ้า
บ่ยามนั้นหัว
หาม น้อย อีเก่าสามคนคือเก่าอยู่หรือบ่
ยามนั้นหัวแทบสิได้กางมุ้งกินข้าว
เตะพื้นมันหุ่นบ่
โพดอันนี้ได้
ฮ้อนนะ ยามนี้มันตายไปจ้ะ
อืม ลมมันแห้งเอื่อย
บ่ค่อยเห็นแต่บ่มีลมบ่ค่อยเห็นเลย
ยามนี้บ่มี
อืมกับผักกระเยาวเอื่อย
ฮะ
อืม ผักกระเยาวน่ะ
ฮะ
คือว่าอาลวกซองหมัด บนวางโขกเห็นอยู่ อ้าว
บ่บอกมันมึงกว่า มันสิหาเห็น อืม
เอามาหมัดหนึ่ง
มันก็สิว่าในไสคะ ในไสคะบ่เห็นค่ะ ไปงมอยู่หั้นแหล้ว
อืม หัวลุงจีหน่อยมากอยู่
ระบาดนะกว่า บ่ได้ยินเสียงไผ อืม
อืม
ผักกระเดาของอีแม่ อืมเป็นไวแท้ เป็นไวเนาะ
อืมสามโมง บ่ทันได้ใหญ่
อืมคือคมแท้
ของมักแม่ โอ้คนนี้เขาบอกกินข้าวแรงมาซ้ำไม่รู้คนเนาะ บางทีก็เปิดไปจะไปเจอว่ากี่ชิ้นหลอกินอีก เอาผ้าเผา
อืม
นี่ยังเป็นน้ำบนนั้นเลยนี่ พูดอะไรก็กินกับพูดอีกก็แล้ว วัน
มันว่ะ
อืม
กลางของมึงกว่า มาห้องเพลงแค่
ห้องกินข้าวแรงช่วงนี้
ปกติมันคือบริมันปานนี้เนาะ เวลากินนะ กระปุ่นน้ำว่านนะรู้สึกว่ามันแห้งเลย เส้นมันนะ เส้นกระปุ่นนะ ตาขึ้นมาจากถ้วย มันจนแบบออกเลี่ยนเลย
ไปใส่ยังมาบอก
อืม
ใช่
ปกติน่ะ มันกับหน้ามันกับเข่าแต่มันไม่ได้เข่าเนื้อไปนั่นอันนี้มัน จนเป็นคู่อะคู่อะ
แต่น้ำลายไป
อืม
น้ำหนายังกับปลานิลสามตัว กะทิซองกล่อง
ไม่น้ำหนาว
สะเดาสะเดาหวาน กินขมหลายๆไขมันก็คือลด
มือหน่อยจะพายอ่ะ จะพายเขาให้เราถิ่มใบซ่าใส่กระตุก
หนาโคตรโพ
อยากกินให้เราลูกกินเอง
นี่เขา
อมหอยตัวนั้นตัวหนวดมีแต่ไข่มาเยอะ
มันตัวผู้มันจะมองลูก
ไปน้องสโน่ไปพี่น้องไปสวนนั่นแม่โฮซี นางมันเล่าว่าน้องสาวนางถือต่ำ เอ้ยเอ้ยสาแม่ก็พอนะ นี่แม่มาตำนางเหรอคะ
อืม เป็นยัง
อยากกินฮี
ไม่ใช่
ลูกล้างเหรอ
อือหือ
อยู่ได้หมดละเอียดหุ่นวะ
จาง
จำหรือหรือมันตำมาโหลดค่ะ
อืม
อีแม่ว่ะ พวกมันตามมัน ป่าขึ้นเมื่อเนาะ ขึ้นมาแล้วมันเศร้าแล้ว ตามละ
จักเนี่ย
อยู่นี่
คนเห็ดนะ
อยู่นี่ก็มาตามเอา
อืม เองส่วนมันหือเครื่องแต่เนี่ยพอเสียมาว่ามัน <coughs> เองเหนือว่ะ เครื่องมันเริ่มตายเลยอ่ะโม
ข้ารักมาโม่บ่
นี่มันขอแค่คือมีดลงมามาผ่า คำคำนะ เล็กน้อยค่ะ
ไปกินของป่าเอาของป่าเขาเนี่ย
อืม
สูตรดอกสัง ป่นกระปูป่นกบอ่อมหอย จำอ่อมกระปู ลงไม่ถูกเลย
พอพอ อายเลยมาสามันสิแล่นตามเขานี่ไปบริมัน คือบุกไกแล่นตาม มีกับแล่นทิน <coughs> บักไก่มากับเบลี่
อืม ดูใจไปนี้
น้องดื้อเด้
เดี๋ยวเท่ๆได้ตอนนั้นมากายมันดิ มันไหลย้อนเนาะ
อืม
แต่ไปทับหยอดเล็กน้อย
คนได้เอาผัวร้านพี่นางเนี่ยคนที่มันอยู่ในเที่ยงนั่นเยอะ
ใช่
ร้านพี่นางที่เอาผัวนะ หึคนละ
อืมแล้ว
<coughs> ที่สู้ห้องเจ๊เจ๊อย่างนี้
อืม ลูกสาวหลาปลาผู้เสีย
อืม นางอยากเป็นโสดเหรอวะเนี่ย
อยากค่าเลย
แล้วพวกแล้วพวกมันได้นะ
ทำโหด
อืม อยู่ในป่าในดงกับเด็กพัวเนาะ
เอาแล้วก็
อืม
แล้วก็เก็บจะโดนเนาะ
บริเห็นหน้ามาเป็นไง
เห็ดกันลุงกับเมียใหม่เราเห็น
อืม
อร่อยแซ่บ
พ่อกับเมียใหม่เลยเชียร์เลย ครับ
มึงเว้าดังๆให้ท่านผู้ชมได้ยินนำ ที่ว่าพื้นเขานั่น
จำสิมเอาบ่พี่น้อง
งงอยู่ มันสิมาหลายเวทมนต์อันนั้น เฮาผู้จักฮู้แล้วเงี่ยงหูฟังจะเว้าอิหยัง ที่เว้าพื้นชาวบ้านน่ะเว้ากระจ่างโลด
หนูนินทาคนบ่เป็นค่ะ
อิ่มอิ่มนี่บ่
จมมน วันเราไปกรุงเทพเป็นบ่เอา วันที่แปดมันไปวันที่แปดแต่วันที่แปด
เมาส์อ่อมหอยค่ะ
ถ้าพออีนี่เหรออีนี่ไปแล้วบอกไปเหรอ
กรุงเทพนะ
อืม
อีหลานมันบ่ไปแล้วมัน
ศิลพรนะ เป็นอย่างเนาะ
มันไปอยู่น้ำแม่นะ เวลา สองพ่อลูกไปโรงเรียนแล้วก็มีแต่แม่ แล่นหันแล่นนี่
มันสงมันสงสารแม่ เรียกหลายใจอายุ
ล่าสุดสาวเอื้อนจะกลับไปอยู่บ้านแล้วค่ะ
นะคะ
ล่าสุดจะกลับไปอยู่บ้านแล้วค่ะ
สงสารแม่
เชิญค่ะ อ้าว มีแต่
ระหว่างแม่กับผู้ชายมึงเลือกใคร
มีแต่แนวเซฟๆไปน้องเอ้ยเนาะ
ตอนนี้เราเลือกแม่ค่ะ
เรื่องแม่เหรอคะ
ตอนนี้นะเลือกแม่คนยังไม่ตายเลย
จ้า ไปเลย
พอผู้ชายเข้ามาเท่านั้นแหละค่ะทิ้งแม่โยนแม่ทิ้งเลย
พอกัน พอกันใหม่คลิปหน้าเป็นก็สบายดี